สวัสดีครับกับสวัสดีแฟน FC ทางช่อง YouTube ชี้มวยเด็ดทุกท่าน กลับมาพบเจอกันอีกเช่นเคยครับ กับการให้ทัศนวิจารณ์ชี้มวยเด็ดหลังชั่งน้ำหนัก รายการศึกมวยมันสนั่นเมืองวันของโอม MBK ครับ 12 พฤศจิกายน 2567 ถ่ายทอดสดทางช่อง True for You 24 18นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ ณ เวทีมวย นานาชาติรังสิตจังหวัดปทุมธานีครับ ก็เป็นนัดที่ 2 ของเสี่ยโอม MBK นะครับ ก็จัดมวยประกบมวยนะครับ สี่คู่ทางช่อง True for You ครับ แล้วก็ช่วงที่ 2 ทางแอป Prime TV เหมือนเดิมครับ 8 คู่ในรายการ คู่มวยจัดได้น่าชมน่าดูมากๆนะครับ ก่อนอื่นที่เราจะไปให้ทัศนวิจารณ์ชี้มวยเด็ดหลังชั่งน้ำหนักครับ เราไปอัปเดตคู่มวยทั้ง 4 คู่ในรายการ ช่วงแรกให้แฟนมวยได้ทราบเบื้องต้นกันก่อน คู่แรกครับเอ็กตร้าอึ่งอุบลครับพบกับเจ้าคมเพชรจากที่อุบล คู่นี้ต่อยเวทพิกัด 113 ปอนด์ครับ คู่ที่ 2 กัปตัน วันของโอม MBK ครับพบกับจอมพิชิตสิทธิ์ดรชาญชัย 119 คู่ที่ 3 รองคู่เอกครับ เพชรพัชระศูนย์กีฬากุดฉิมครับพบกับเจ้าสิงห์อุบลสอก้องเกียรติครับเวทพิกัด 126 ปอนด์คู่ที่ 4 คู่เอกประจำรายการครับนิโรธสอบุญมิลิตครับหรือว่าจิตอาสาบางแก้วพบกับเก่งสยามสิทธิ์บอลสกล เวท 122 ปอนด์ครับฝากกันกดไลค์กดติดตาม กด Subscribe ทางช่อง YouTube ครับด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปข้อมูลมวยจะได้เป็นกำลังใจ ให้ผมได้ทำคลิปต่อไปกันด้วย ฝากกดไลค์กดติดตามเพจ Facebook ชี้มวยเด็ดเขาด้วยนะครับ รวมลึกข้อมูลมวยเรทราคาเนื้อตัวน้ำหนักครบวงจรนะครับ ฝากเข้าไปกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์เพจมาให้ที่ด้านล่างคลิปนี้ ไปกันที่คู่แรกประจำรายการแล้วครับศึกมวยมันสนั่นเมืองวันอังคารที่ 12 พฤศจิกายน 2567 ครับถ่ายทอดสดทางช่อง True for You 24 18นาฬิกาเป็นต้นไป คู่แรกเป็นเอ็กตร้าอึ่งอุบลครับพบกับเจ้าคมเพชรจากที่อุบลครับเวทพิกัด 113 ปอนด์ฝ่ายแดงก็คือเจ้าเอ็กตร้าอึ่งอุบลหรือว่าสิทธิ์ดอกจิกครับตัวนี้ก็มวยจากอุบลราชธานีครับซ้อมอึ่งอุบลแล้วก็ขึ้นมาเจ็บตัวอยู่กับทีมงานคนจัดที่เพชรยินดีนะครับ 14 ปีครับ 165เซนติเมตรพื้นเพก็เป็นมวยฝีมือหมัดครับต้นๆมีหมัดมีศอกลุ้นได้อาวุธหนักอาวุธแรง ฝีมือความเป็นมวยก็ถือว่าจัดจ้านครับ แต่ว่าแรงปลายครับต้องดูว่าวันนี้ต่อยน่าจะต่อย 3 นาทีนะ เพราะว่าน่าจะ 15 ปีเต็มแล้วมั้งเจ้าเอ็กตร้าเพราะว่าสมัยก่อนยังต่อยแค่2พัก2นาทีอยู่เลย 3 ไฟหลังสุดมีชนะสิงห์ดำใต้เพชรบุรีที่รังสิตครับ แล้วก็มาแพ้เพชรอาวุธสจารุวรรณที่ราชดำเนิน แล้วก็มาแพ้นอกยก4อีไลซ่าทีเด็ด 99 ครับ ที่เวทีมวยรังสิตครับ 8 ตุลาคมที่ผ่านมา ผู้ชกครับคมเพชรจากที่อุบลก๋วยบางคอแหลมปอมพลนครอุบลครับมวยจากอุบลราชธานีครับรุ่นพี่ครับซ้อมจากที่อุบล 165เซนติเมตรครับพื้นเพเป็นมวยขวามวยบู๊นอกได้ในดีครับอาวุธหนักอาวุธแรงครับชื่อชั้นกระดูกการผ่านมวยชื่อมวยเนี่ยดีกว่า มีแพ้ศิวราชวรินทิดาที่รังสิตแล้วก็มาแพ้นอกยก 2 เพชรทองเก้าพัชรยิมครับที่รังสิตแพ้คะแนนเจ้าศักดิ์ประมวลหจกกุกุสุทธิที่รังสิตครับเมื่อวันที่ 1 ตุลาคมที่ผ่านมา คู่นี้เปรียบเทียบกันไปแล้วครับ มวยฝีมืออยู่ที่เอ็กตร้าครับส่วนเจ้าคมเพชรเนี่ยได้ลูกหนักลูกแรงลูกบูครับก็ดูการผ่านมวยชื่อชั้นในคมเพชรดูได้เปรียบนะต่อยมวยมาเยอะกว่ามี 60-70 ไฟแล้วส่วนเจ้าเอ็กตร้าเนี่ยประมาณ30 ไฟ เอ็กตร้าต้นๆอาวุธถือว่ามีหมัดลุ้นได้ครับหนักแรงทุกลูกแต่ว่าแรงปลายครับอย่างที่เราเห็นหลายไฟแล้วมียุบมีแผ่วส่วนเจ้าคมเพชรช่วงนี้ก็แพ้รวดเลยแต่ว่าเป็นแพ้แบบเขาเรียกว่าแพ้แบบออกทะเลอะ แรงดีครับบูดุดันวันนี้ผมมองว่าคมเพชรเนี่ย ราคาอาจจะเป็นรองนะวันนี้ แต่ว่าถ้าพูดถึงอาวุธมวยการผ่านมวยกระดูกมวยเนี่ยไม่เป็นรองเลยนะคมเพชร น้ำหนักสอบฝ่ายแดงมาลด 0.3 น้ำเงินมาเท่าพิกัดคู่นี้เลทเปิดฝ่ายแดงเอ็กตร้าอึ่งอุบลครับ เป็นต่อในราคา 5-4 คู่นี้ขึ้นมาเอาเอ็กตร้ามาต่อเนี่ยถือว่าค่อนข้างแพงนะเพราะว่ามวยคู่นี้เนี่ย ชื่อมวยการผ่านมวยดูเป็นรองเจ้าคมเพชรนะคมเพชรต้นๆเนี่ยถือว่าหนักแรงทุกลูกคือวงนอกเนี่ยผมดูคู่ขี้ใครดีใครอยู่แต่ถ้ากดไม่ลง3ยกเนี่ยผมดูว่าวงในเนี่ยคมเพชรตัวนี้ดื้อโดยเฉพาะลูกล็อกลัดมัดตีปั้มตีวงในเนี่ยแข็งแกร่งแข็งแรงแล้วก็หัวจิตหัวใจต้าตลหดดูดีกว่า วันนี้ผมชอบที่เจ้าคมเพชรนะครับจะแจ้งเกิดเอาชนะเจ้าเอ็กตร้าอึ่งอุบลได้ คู่ที่2ครับกัปตันวันของโอเมมีเคพบกับจอมพิชิตสิทธิ์ดรชาญชัยเวทพิกัด119คู่นี้มาเข้าเวรแทนทั้งคู่นะครับดูเล่นดูประกอบแล้วกัน กัปตันวันของโอเมบีเคครับ ก็ จะว่ามวยคนจัดก็ได้นะครับมวยจากจังหวัดสุราษฎร์ซ้อมทีเด็ด99นะครับ19ปี165เซนติเมตรเป็นมวยเข่าครับ ประเภทหมัดศอกอันตรายครับ3ไฟหลังสุดมีแพ้นอกยก4เพชรอาวุธสจารุวรรณที่ราชดำเนิน ชนะสายเพชรสายฟ้าปอประจันศรีที่รังสิต แพ้เทียนหลวงอึ่งอุบลที่รังสิตครับเมื่อวันที่11ตุลาคมที่ผ่านมา คู่ชกจอมพิชิตสิทธิ์ดรชาญชัยหรือว่าเจ้าซุปเปอร์แมนเดิมนั่นแหละครับซุปเปอร์แมนสิทธิ์เจนิ่มหรือว่าเจ้าแมนสิทธิ์เจนิ่ม ก็สมัยก่อนก็ต่อยในศึกในสายของเกียรติเพชรแฟนมวยก็น่าจะจำกันได้ตัวนี้ มวยจากชัยภูมิซ้อมมราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงครับ23ปีรุ่นพี่ครับ168เซนติเมตรเป็นมวยขวามวยประเภทเปิดเกมครับมวยหมัดมวยเข่ามีทุกลูกแหละออกทรงบู๊ดุดันถามว่าได้เก๋าได้กระดูกมวยไหมก็ได้กระดูกมวยอ่ะแต่ว่าลูกเก๋าก็ไม่เท่าไหร่หรอก3ไฟหลังสุดก็มีแพ้นอกยก1เหนือศิลาวรชา ที่ราชดำเนินตั้งแต่ปี66แล้วก็มาแพ้อินทรีดำตลาดคนเดินเพลินเมืองพลที่ราชดำเนิน ล่าสุดมาแพ้ซีวีโอต่อแย้มสวนครับที่ราชดำเนิน3เมษายนที่ผ่านมา คู่นี้เปรียบเทียบกันไปแล้วครับเปรียบเทียบกันไปแล้ว ก็ กัปตันเนี่ย ชื่อชั้นกระดูกการผ่านมวยเป็นรองนะครับเป็นมวยเข่าแข็งแกร่งแข็งแรงวงในนี่เหนียวหนึบเลยส่วนเจ้าจอมพิชิตนี่เป็นมวยบู๊มวยขวามีหมัดต่อยแม่นต่อยคมลุ้นได้วงในก็มีไล่แขนล็อกลัดมัดตีของเดิมๆปลายไม่ดีทั้งคู่คู่นี้ก็ดูเล่นดูประกอบแล้วกันเพราะว่ามาแทน เลทราคาล่าสุด ไปดูน้ำหนักสอบกันก่อนครับน้ำหนักสอบเนี่ยมาลด 0.2 ทั้งคู่ครับเลทเปิดอยู่ที่จอมพิชิตเป็นต่อเสมอคู่นี้ผมก็ชอบไม่มากแหละชอบจอมพิชิตครับชอบกระดูกมวยการผ่านมวยต้นๆมีหมัดลุ้นได้ครับส่วนวงในก็ค่อยไปลุ้นกันอีกทีเพราะว่าคู่นี้ออกทรงเข่าด้วยกันทั้งคู่แต่ว่าต้นๆเนี่ยเจ้าจอมพิชิตเขาจะมีลูกหนักลูกแรงมีลูกเตะขาต่อยหมัดลุ้นก่อนได้ จะชนะกัปตันวันของโอม MBK ครับ ส่วนคู่ที่3ครับรองคู่เอกครับ เจ้าเพชรพัชระศูนย์กีฬากุดฉิมพบกับเจ้าสิงห์อุบลสอก้องเกียรติครับ126 ปอนด์ ฝ่ายน้ำเงินมาเข้าเวรแทนนะครับไปดูข้อมูลเชิงลึกฝ่ายแดงกันก่อน เพชรพัชระ ศูนย์กีฬากุดฉิมหรือว่าสมิงเหล็กศูนย์กีฬากุดศูนย์กีฬาดงหมูจากกาฬสินธุ์ครับซ้อมอยู่ที่ศูนย์กีฬากุดฉิม23 ปี165 เซนติเมตรเป็นมวยเข่าครับประเภทเสียบยัดไส้เลยตัวนี้แข็งแกร่งแข็งแรงเข่าแหลมแทงลึกครับต้นๆก็มีหมัดมีศอกลุ้นได้อาวุธหนักอาวุธแรงครับ มีชนะน็อกยก2เพชรขุนศึกเพชรสุภานันท์ตองขาวเชียงใหม่ที่ราชดำเนินครับแพ้น็อกยก4ราชบุรีเล็กศิษย์ดรชาญชัยที่รังสิตชนะฉายตะวันบุรณามวยไทยที่รังสิตครับ เมื่อวันที่13 กันยายนที่ผ่านมา คู่ชกสิงห์อุบลสอก้องเกียรติสิงห์อุบลศิษย์ขุนเดช ตัวนี้ก็ มาเข้าเวรแทนเจ้าราชบุรีเล็ก มราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงนะครับ มวยจากอุบลซ้อมสอก้องเกียรติครับ19 ปี170 เซนติเมตรก็เป็นมวยประเภทฝีมือครบเครื่องแหละครับมีลูกๆนอกได้ในดี มีแพ้นอกยก4เพชรใหม่ดาบรันสารคามที่รังสิต แพ้ เรือนเพชรเล็กสิทธิ์ทองปอนที่รังสิตแพ้นอกยก3ปูดำสิทธิ์1อุบลที่จังหวัดอุบลราชธานีครับเมื่อวันที่17 กันยายนที่ผ่านมา ฝ่ายแดงเมื่อเช้าเนี่ยมา126น้ำเงินมา 126.7 นะครับคู่นี้ ดูจากเนื้อตัวรูปร่างช่วงชกก็อย่างที่เห็นครับเพชรพัชระเตี้ยสั้น แต่ว่าเป็นมวยที่ขยันครับมวยบูมวยตื้อสิงห์อุบลได้ใหญ่จริงครับแต่ว่าช่วงนี้ก็อย่างที่เห็นครับฟอร์มหลังนี่แพ้มารวดเลยก็เขาเรียกว่าฟอร์มหลังเนี่ยไม่ดีเลยแล้วก็มาแทนด้วยวันนี้ใหญ่จริงครับแต่ว่าลูกขยันลูกตื้อลูกหนักลูกแรงเนี่ยผมดูว่าเป็นรองเจ้าเพชรพัชระวันนี้เล็กกว่าหน่อยครับแต่ว่าได้หนาครับวันนี้ก็ยังชอบที่มวยตัวยืนในรายการ ไปดูเลทเปิดล่าสุดเปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงเพชรพัชระประมาณ 3-2 อาจจะแพงหน่อยดูน่าเล่นครับวันนี้ ส่วนคู่ที่4ครับคู่เอกประจำรายการ นิโรธสอบุญมิลิตครับหรือว่าไฟเตอร์มวยไทยเดิมนั่นแหละครับพบกับเจ้าเก่งสยามสิทธิ์บอลสกลคู่นี้ต่อยกันเวทพิกัด122 ปอนด์นะครับฝ่ายแดงก็คือเจ้านิโรธสอบุญมีฤทธิ์ครับนิโรธ จิตอาสาบางแก้วตัวเดียวเดียวกันนะครับมวยจากพัทลุงซ้อมอยู่ที่พัทลุงที่ค่ายจิตอาสาบางแก้ว 20 ปี167 เซนติเมตรเป็นมวยขวาครับมวยเข่าประเภทสาดแข้งโยนแทงเดินขวางเดินค้ำเดินเสียบ สมัยก่อนเนี่ยมีเขาเรียกว่าฟอร์มสดมากชนะติดต่อกันมาหลายไฟต์พอปล่อยเวทขึ้นมาเจอมวยกระดูกดีๆก็ไปไม่ค่อยเป็นเหมือนกันเจ้านิโรธ แพ้ปืนใหญ่พอหลักบุญที่รังสิตแพ้เพชรส่องแสงเพชรยินดีคาเดมี่ที่ราชดำเนินแพ้เจริญเงินบูรณามวยไทยที่รังสิต เมื่อวันที่ 20 สิงหาคมที่ผ่านมา เก่งสยามศิษย์บอลสกลครับคู่ชกครับมวยจาก101ซ้อมอยู่ที่สกลนครที่ศิษย์บอลสกลนะครับ17 ปี170เซนติเมตรมวยขวาฝีมือเข่า นอกเนี่ยดีกว่าแน่วงในเนี่ยก็ไปลุ้นกันอีกทีเพราะว่าวงในเนี่ยผมก็มองว่าเก่งสยามตัวนี้ก็ไม่เป็นรองเหมือนกัน แพ้จตุรัสทรัพย์ปีดาที่ราชดำเนินแพ้นอกยก5รุ่งเรืองเล็กนุ่มนิ่มทีเอ็นมวยไทยที่ราชดำเนินวันนั้นนี่พลาดโดนนับน่าจะช่วงยก4หรือยก5ผมจำไม่ได้นะ ก็วันนั้นก็พลิกราคาแพงพอสมควร แล้วก็มาชนะรุ่งเรืองเล็กนุ่มนิ่มเทียนมวยไทยแก้มือได้ที่รังสิต30 กรกฎาคมที่ผ่านมา คู่นี้เปรียบเทียบกันไปแล้วครับฝ่ายแดงมา 122.5 น้ำเงินมา 122.2 ลดคนละนิดคนละหน่อย รูปร่างช่วงชกก็อย่างที่เห็นครับ คู่นี้ก็ปาดหัวตัวเท่าดูเผินๆเนี่ยเก่งสยามดูใหญ่กว่าเลยนะแต่ว่า ส่วนสูงเนี่ยต่างกันประมาณ 2-3 เซนนะครับ คู่นี้ต้นๆเนี่ยความเป็นมวยผมก็มองว่าเก่งสยามดีกว่าส่วนวงในก็ค่อยไปลุ้นกันอีกทีเพราะว่าคู่นี้เป็นมวยเข่าทั้งคู่อ่ะ โดยเฉพาะวงในเนี่ย นิโรธตัวนี้เขาจะมีลูกขวางลูกขวางลูกป้ายส่วนเจ้าเก่งสยามเนี่ยลูกล็อกลูกล็อกคอเด้งตีลูกแข็งแรงเนี่ยดูดี คู่นี้ผมชอบที่เก่งสยามนะต้นๆผมมองว่าเห็นตัวก่อน วงในวันนี้ถ้าสู้เข่าดีๆเนี่ยมีโอกาสม้วนเดียวครับเพราะว่าช่วงหลังก็อย่างที่เห็นครับนิโรธช่วงนี้ปล่อยเวทขึ้นมาเจอกระดูกแข็งๆส่วนมากก็ไปปลายมียุบมีแผ่วไล่ไม่จนก็ยุบย่นยอมไปเอง คู่นี้เรทราคาเปิดอยู่ที่เก่งสยาม 5-4 ราคานี้น่าต่อครับน่าเข้าไปก่อน จะชนะเจ้านิโรธสอบุญมิลิตหรือว่าไฟเตอร์มวยไทยครับ ชอบตามเห็นต่างส่วนได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สรุปมวยรักมวยชอบที่เด็ด3ดาวแล้วก็5ดาวประจำรายการนะครับให้แฟนมวยได้นำข้อมูลไปประกอบการเล่นหน้าตู้หน้าเวทีประกอบการตัดสินใจของท่าน3ดาวประจำรายการวันนี้ครับ3ดาวประจำรายการศึกมวยมันสนั่นเมือง3ดาวผมชอบไปที่ เพชรพัชระ ศูนย์กีฬากุดฉิมครับจะชนะเจ้าสิงห์อุบลสอก้องเกียรติเล็กกว่าจริงครับแต่วันนี้ผมมองว่าลูกตื้อลูกบูลูกขยันเนี่ยดูดีกว่า หนักแรงทุกลูกด้วยครับต้นๆก็คู่ชกเนี่ยมาแทนด้วยนะครับวันนี้ผมมองว่าปลายๆเนี่ยโดนเข่าโดนอัดเดินบทเดินวิ่งเข้าไปอาศัยวงในถึงจะตัวเล็กหน่อยแต่ว่าแข็งแรงครับตัวนี้เพชรวัชระถือว่าใช้ได้เลยผมมองว่าปลายๆดีกว่าวันนี้บทเบียดเสียดสีมากยกสิงห์อุบลก็น่าจะยุบน่าจะหมดเหมือนเดิมอ่ะ วันนี้ยังชอบที่มวยตัวยืนในรายการครับเรทเปิดอาจจะแพงหน่อยดูหน้าต่อ5ดาววันนี้ผมชอบไปที่เก่งสยามนะจะชนะนิโรธสอบุญมิลิตคือคู่นี้พื้นเพเข่าชนเข่าก็ว่าได้แต่ถ้าพูดถึงความหลากหลายตีนอกเนี่ยผมมองว่าเก่งสยามน่าจะเห็นตัวก่อนนะ เจ้านิโรธเนี่ยเป็นมวยขวามวยเข่าวงในเดินขวางเดินค้ำเดินเสียบช่วงนี้แพ้มารวดเจอของแข็งๆเจอมวยกระดูกดีๆเนี่ยไปไม่ค่อยเป็นเหมือนกัน ส่วนเก่งสยามช่วงนี้ก็พลิกแพ้ตลอดต่อยกับจตุรัสต้นๆก็ดูดีไปปลายก็โดนจตุรัส เดินอัดเดินบี้เข้าไปก็ยุบ ต่อยกับเจ้าลุ่งเรืองเล็กก็พลิกแพ้แล้วก็มาแก้มือล้างตาได้ไฟล่าสุดก็ต่อยดีมาก วันนี้ผมชอบไปที่เจ้าเก่งสยามนะครับดูใหญ่นะครับวันนี้ดูใหญ่น้ำหนักปล่อยๆไม่ห่างหรอกแต่ว่าดูทรงดูรูปร่างเผินๆดูใหญ่กว่า นอกดีกว่าเห็นครับวงในเนี่ยผมก็มองว่าไม่เป็นรอง วันนี้จะชนะนิโรธสอบุญมีฤทธิ์ชอบตามเห็นต่างส่วนได้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสรุปมวยชอบ4คู่ในรายการ คู่แรกชอบคมเพชรจ่าติกุบลคู่2ชอบไปที่เจ้า จอมพิชิตศิษย์ดรชาญชัยครับคู่ที่3ชอบเพชรพัชระศูนย์กีฬากุดฉิมคู่ที่4ชอบไปที่เก่งสยามศิษย์บอลสกลฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอให้สมาชิก FC ทุกท่านเฮงๆรวยๆจากลาไปก่อนเพียงเท่านี้ขอบพระคุณครับ